ของไอเดียบอกว่า how many chair did they buy เควินท่องเลยสิ
ครูเติม
เควินท่องอะ
ครูเติม เติมดูให้ผมหน่อยผมลืมบอก
ผมลืมบอกเอาเติมดู
อ๋อ
ใครว่าของใครถูก
ของ ข้างล่างสุดถูก
ทำไมถึงคิดว่าถูก
เพราะว่าเขาตอบเป็น bird
เขาตอบมาเป็น bought bought เป็น verb ช่องที่
ช่องที่สองกับช่องที่สาม
โอเคปะ ตอบช่องที่สองตัวเดียวพอลูก แต่ถ้าหนูเห็น verb to have ปั๊บตัวนั้นไม่ใช่ verb ช่องที่สองมันคือ verb ช่องที่สามโอเคไหม เพราะฉะนั้นถ้ามันเขียนตามหลังประธานนั่นคือ verb ช่องที่สอง ถ้ามันตามหลัง verb to have หรือตามหลัง verb to be มันคือ verb ช่องที่สามมันถูกบังคับ มันจะเป็น verb ช่องที่สองไม่ได้ โอเคปะเราแบบว่าลงไปแบบเต็มที่ของมันตามหลักของมันไปเลย โอเคไหม อ่ะ เควินว่าของหนูถูกหรือว่าของไอเดียถูก
อ่าขอแป๊บหนึ่งครับ
จ้ะ
ของไอเดีย
ของไอเดีย ทำไมถึงของไอเดียถูก ทำไมของไอเดียถึงถูกลูก
ประโยคบอกเออประโยคคำตอบมันบอกว่า they bought แล้วคำว่า bought มันเป็นช่องที่สองเกี่ยวกับอดีต
เพราะฉะนั้นกาลเวลาในภาษาอังกฤษจำเป็นไหมลูก มากก็ป้าจะย้ำหนูเสมอ บอกว่าเวลาหนูเขียนประโยค สิ่งหนึ่งที่หนูจะต้องมองก็คือหาให้เจอว่าประธานมีเท่าไหร่ verb ที่เขียนนั้นนะสำคัญกับประธานแล้วหรือยัง ถ้ามันเป็นเรื่องปัจจุบัน เพราะมันจะเกี่ยวข้องกันทันที แต่ถ้าเป็นอดีต เขาไม่เกี่ยวข้องกับประธาน แต่หนูจะต้องรู้ว่า verb ช่องที่สองคือคำไหน ถ้าเป็นอนาคตหนูก็ต้องเห็นคำว่า will เพราะ will คือตัวบอกความเป็นอนาคต เห็นไหมลูกว่ากาลเวลาในภาษาอังกฤษมันจะอยู่วนเวียนอยู่กับเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องแม่น ต้องแม่นกับกาลเวลาต้องแม่นกับประธานกับ verb เพราะเรื่องเพราะเรื่องปัจจุบันประธานกับ verb เป็นเรื่องที่ผันแปรตลอดเวลา เราต้องจับประเด็นให้ได้ พอเป็นเรื่องอดีตปั๊บ พอเราเห็นว่าเป็นเรื่องอดีต เห็นไหมว่าตัวช่วยมันจะต่างกันแล้วเห็นไหมลูก ซึ่งไม่ได้คะแนน ซึ่งไม่ได้คะแนน เห็นไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาให้มา มันเป็นตัวบอกกาลเวลาเรา พอเห็นปั๊บตัวช่วยมันจะเปลี่ยนแปลงไปทันที เคลียร์ไหมลูก ทั้งสองคนทั้งพี่ภูทั้งเควิน
อืม
โอเค ข้อต่อไปเมื่อกี้ใครอ่าน เมื่อกี้ใครอ่านลูก What are you doing ของเควินลูก
เออ what do you ไม่ได้ขอขอแก้ใหม่ก่อนเขียนผิด
โอเคให้เวลาแก้ พี่ภูพูดว่า
What you writing?
What you writing?
What you writing?
แก้เหมือนแบบพี่ภูเลยครับ
อันนี้ขอแก้เหมือนพี่ภูก็คือ what you writing ใช่ไหมลูก
ใช่ ใช่ครับ
คำตอบมันคืออะไรนะ I'm I am หรือ I'm
I am
I am
writing a letter.
writing letter ใช่ไหมลูก
A letter.
a letter
เอ้ย
ถามว่า
What are you?
เออขอเติม R ไปด้วยครับ
What are you ขอเติม R ด้วยขอขอเติม R ด้วย
แล้วมันมาจากไหนเนี่ยเออกว่าจะคิดได้ ทั้งพี่ภูทั้งเควินเลยเนี่ยเมื่อไหร่จะคิดหนูกว่าหนูจะคิดได้เนี่ย การตรวจข้อสอบเนี่ย ตรวจไปแล้วลูก ใช่ป่ะพอตรวจไปแล้วคะแนนบินไปยัง เรียบร้อยไม่ไม่รอให้หนูจับแล้วคะแนนน่ะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างของคำตอบเป็นอย่างไรอะลูก เราเอาขึ้นไปสร้างที่มันเหมือนกันจริงปะตอบ I ก็ถาม you ถามเนี่ย สิ่งที่เขาตอบมา
What Are you writing
What are you writing? โอเคปะเควินโอเคไหมลูก
Writing
โอเค
ทำต่อข้างหลัง อันนี้พอเข้าใจแล้วจะทำได้แล้วนี่คือข้อข้างหลังยังเนี่ย
ไม่
เอ่อ นี่ข้อ
ข้อหก
อ๋อ ข้อหกเอาข้อเจ็ดเควินอ่านมาลูกคำตอบ
He is my dad.
He is my dad. เควินถามว่าไงลูก
Uh, who is your dad?
Who is your dad เหรอลูก
ใช่ค่ะ
ของไอเดียลูก
Who Who is he ค่ะ
Who is he ของพี่ภูลูก
เหมือนของไอเดีย
เหมือนของไอเดีย Who is he? ของเควินแปลว่าอะไร
พ่อของคุณคือใคร
พ่อของคุณคือใคร ถ้าตอบต้องตอบว่าอะไร
พ่อของฉันคือนายก
โอเคไหม ต้องเป็นภาษาอังกฤษว่า
My dad is
My dad is อะไรก็ใส่ไป จะเป็นนายก จะเป็นนายไม่ยกก็แล้วแต่ โอเคไหมลูก ใส่ลงไป เพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องใส่เป็นตำแหน่งหรือชื่อคนลงไป ถูกไหมลูก ก็คือใส่ตำแหน่งของคำนามลงไป ส่วน who is he?
เขาคือใคร
เขาคือใคร ถาม he ตอบ he ถาม is ตอบ is He is my dad อ๋อ พ่อฉันเองเขาอะเหรอ พ่อฉันเอง เพราะฉะนั้นคำตอบของเอ่อเควินไม่ถูกนะลูก เพราะว่าคำตอบถ้าหนูถามแบบนี้คำตอบที่ได้มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นคำตอบของตัวนี้ โอเคไหมลูก เควินพอเข้าใจไหมลูก
อืม
เข้าใจค่ะ
อ่าโอเค สุดท้ายข้อ
ข้อแปด
ข้อแปดคิวใครเนี่ยคิวพี่ภูใช่ไหมพี่ภูอ่านมา
Yes, he is egg.
อ่าพี่ภูถามว่า
Does he eat?